เออหน้าตาเป็นยังไงอะไรไงว่าให้รู้ว่าหนึ่งบดินทร์มาถึงจริง ทุกคนมาถึงจริงเออเขาจะหั่นหั่นมันอย่างเงี้ยเนาะเออเขาจะหั่นหั่นออกอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ขายเครื่องละเท่าไหร่อ่ะอันนี้ห้าพัน
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน อันนี้
แปดสิบห้าพัน
ม้วนละแปดสิบห้าพันร้อยกว่าบาททำไมมันถูกจังอ่ะ โอเคขอบคุณมากครับ ไม่เคย <laughs> พ่อเคยขับเหรอเออเหรอโอ้พนักงานเขาเก่งอ่ะพนักงานเขาเก่ง
แต่ก่อนก็มอหลงนะจนกลัวเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ เพิ่งไปเจอที่เนี่ยตากฟ้ามีพวกคุณหนึ่งกับมาถูกทางไม่ได้หลงแล้วครับ ไม่หลงครับ จะจะไม่ไปไหนแล้วครับ จะขอมอบ
การที่เรามีพร้อมเนี่ยมันคือโอกาสที่ดีกว่าที่เราจะช่วยเหลือผู้คน และที่ท่านมีก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าท่านเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าตั้งแต่แปดขวบเจ็ดขวบท่านทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวดูแลพี่ด้วย
ช่วยพ่อช่วย
ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยพี่ด้วย
เลี้ยงน้อง
ครับผมเลี้ยงพี่น้องด้วยนะครับโอ้โหไก่ย่างน่ากินไม่แพ้เมืองไทยเลยนี่ไก่ย่างที่สปปลาวนะครับเขาบอกว่าน้ำพริกนี้อร่อยมากน้ำพริก เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้าน ซึ่งเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง ที่พามาที่นี่ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งในเหตุผลที่หนึ่งบดินทร์มาที่สปปลาวในครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเราได้มาดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของแม่พระ แล้วก็ญาติธรรมหลายๆท่านที่มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่นอกเหนือจากความรู้สึกศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็แบ่งปันทีเนี้ยแม่พระท่านเนี่ยไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝงนอกจากการดำรงชีวิตเหมือนเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ท่านมีพร้อมในทุกๆอย่างหนึ่งในความพร้อมที่ท่านมีก็คือกำลังที่จะทำธุรกิจต่างๆของท่านนะครับเพื่อนำไปแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนทีเนี้ยได้ยินมาว่าท่านมีบ้านมีร้านเป็นวัสดุก่อสร้างเนาะจำหน่ายวัสดุก่อสร้างแล้วท่านเคยอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนยังไงเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดมากแต่พาทุกคนมาดูบรรยากาศที่นี่เลยครับที่เซกองเนี่ยครับที่ใจกลางเมืองแขวงเซกองเลยเดี๋ยวท่านรอเราอยู่ข้างหน้าเราไปเราไปคุยกับท่านกันครับครับสวัสดีครับครับครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่พาเข้าไปดูข้างในครับผมไปทางไหนดีทางนี้ก็ได้ครับโอ้ร้านทั้งหมดตรงคูหาหมดนี้เลยเหรอครับอ๋อ ทุกคนครับตอนนี้หนึ่งบดินทร์อยู่ที่หน้าร้านนะครับพาพี่กฤษนะครับ แล้วก็ต้องมารบกวนนะครับ ขอข้อมูลแล้วก็คำแนะนำจากแม่พระ เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้รู้ที่มีความเขาเรียกว่ารอบรู้ มีธรรมะที่โอ้โหที่เราได้ฟังกันนะครับไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรดี แต่หนึ่งในนั้นก็คือทางโลกอย่างเราเนาะพี่กฤษเนาะ
ครับ
เราก็อยากประสบความสำเร็จในทางธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับท่านผ่านมาหมดแล้วครับทุกคนเพียงแค่ว่าท่านอาจจะไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังทั้งหมด แต่ที่แน่นอนครับ สิ่งที่ท่านทำแล้วประสบความสำเร็จนี่ครับ ผมมาอยู่หน้าร้านแล้วครับ ท่านทำธุรกิจท่านทำร้านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการจำหน่ายวัสดุก่อสร้างเนาะแล้ววัสดุก่อสร้างเนี่ยท่านไม่ได้เพิ่งทำปีสองปีนะท่านทำมานานแล้วถึงถึงสิบปีไหมครับ
กว่า
สิบกว่าปีเลยเหรอครับ
กว่าแล้ว
โอ
เกือบ้ยี่สิบแล้วติ
โอ้สิบกว่า
เนาะ
เกือบยี่สิบปีแล้ว
เนาะ
เออเพราะเพราะบ้านนี้ก็สร้างแต่พันเก้าร้อยเก้าสิบสามเก้าสิบสี่
สายสาย อื มครับ
เก้าสิบเก้า สองพันยังย้ายมาอยู่นครปากเซ
อ๋อ
เบิ่งกิจการเรื่องส่งออกกับเรื่องรถเอ่อทำถนนอะไรเออ
ครับ โอ้โอ้ครับ
อันนี้ก็เป็นอีก
เออ
ส่วนหนึ่งของธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนอกจากมีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องส่งออกไป
ครับ ก็จะมีส่งออกด้วย
ส่งออกนี่เอ่ออยู่ที่ปากเซในตอนในในเมื่อก่อนเก้าแปดเก้าเก้าสองพันสองศูนย์
อยู่ที่ปากเซอ๋อ อ่า
สองหนึ่งสองสองสองสามมีการส่งออกเนาะแต่ตอนแม่เมื่ออยู่เวียงจันทน์
ครับ
เอ่อปีศูนย์เก้า
ครับ
แม่ก็เปลี่ยนจากตัวนั้นไปไปทำเป็นร้านเพชรร้านทองไป
อ๋อตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนไปแล้วแต่แต่แต่ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราให้ความสนใจว่าโหเราไม่คิดมาก่อนว่าท่านจะทำธุรกิจแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มทำไงพี่กิตท่านทำ
<laughs> แม่
ทำ
มานานแล้วก็โอ้
ทำก่อนแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
มีหน้าล่ะ
แม่สร้างพื้นฐานให้แข็งแกร่งแล้วเอ่อพร้อมแล้วที่
ครับ
จะได้มีโอกาสไปช่วยเหลือคน
ที่ว่าไปช่วยผู้อื่นสบายโดยที่บ่ได้ห่วงว่าเฮาบ่มีเบื้องหลังเฮาบ่มีอันใดรองรับเฮามีรองรับแล้วเฮาจึงไป
จะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเออ ครับ อ๋อเราก็คือเหมือนกับอาจจะอย่างเช่นที่แม่กำลังจะบอกคืออย่างเช่นผมว่าอาจจะมีคำถามนะว่าแม่พระเนี่ยคือเราจะรู้กันอยู่แล้วเราพูดกันอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับ
เออ
บรรยากาศที่เราไปปฏิบัติธรรมต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ มีอยู่แล้วเนี่ย แม่ท่านพาพวกเราเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปทำ ไปทำไปสร้างไปนู่นไปนี่ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนไปปฏิบัติไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งอาหารทั้งที่พักทั้งอะไรเงี้ย ก็คือแม่สร้างรากฐานตรงนี้แล้วแล้วจากนั้นแม่ก็ค่อยเอาไปช่วยเหลือคน
มีส่วน
แบ่งปัน
อืม
ช่วยเหลือเราเองไปแบ่งปันแต่ว่าในการร่วมการสร้างอยู่แต่ละที่ทุกคนก็เห็นว่าใครทำใครได้
ไปแบ่ง ครับ
มันก็มีทุกคนก็ต้องสละจากขาพร้อมๆกันแต่แม่ต้องเป็นหลัก
อืม ครับผม อืม
แม่ต้องมีพร้อมที่จะไปทำก่อนผู้อื่นจะมาคอยคอยทยอยเอ่อร่วมกัน
ครับ
คือคือมีคนนำพาจากนั้นก็มีคนมาช่วยสมทบนะครับ
ครับ อืม ก็คือเป็นหลักให้
ตามแรงศรัทธาคือเกิดความศรัทธาแล้วก็ทุกคนคิดว่ามันเป็นโอกาสในการช่วยเหลือ
แม่
อ่าผู้คนก็อยากมีเขาเรียกอะไรได้บารมีได้บุญเหมือนแม่พระที่ทำก็มาช่วยบ้าง
อืม อืมอืม
ใครจะทำก็เอาตามความพร้อมของแต่ละท่านคนแต่ละคนเอง
อือฮึ
แต่สำหรับแม่นี่พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
คืออย่างที่เราไปซื้อที่ใหม่อยู่วังน้อยเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ
เออ เราก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเองแ
ครับ
ครับ
ต่ใครอยากร่วมก็ร่วม
โทษนะครับ แม่เริ่มต้นการทำค้าขายหรืออะไรเป็นความชอบเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่แม่
เออ ประมาณพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ตอนนั้นคืออายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
เออเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เริ่มค้าขายเป็นแล้ว เล็กๆหนึ่ง
สักสักแปดขวบได้ไหมครับ
ครับเจ็ดห้า
อายุสัก
เอ่อตอนเอ่อ
แปดปี
ก็สิประมาณนั้นแหละ
ประมาณสี่สิบปีได้
อืม ตอนนั้นอยู่นครปากเซ บ่ทันมาเซกองเด้
อืมครับ
เอ่อ อยู่นครปากเซก็ขายของใน ในตลาดขายนั่นขายนี่
อืม
และมาอยู่ห้วยเซเพราะบ้านพ่อแม่เป็นทำสวนกาแฟ
อืมครับ
แล้วก็ซื้อเอาเครื่องในไร่ในสวนไปขาย
อืม คือเอาง่ายๆ
เออ
คือแม่เนี่ย มีความชอบหาช่องทางในการสร้างรายได้สร้างเงินช่วยคุณแม่คุณพ่อ
ใช่ มัน
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
แม่น
เพราะฉะนั้นทุกคนครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะดูอยู่ที่ไหนก็ตามที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้เนี่ย ไม่ใช่มาอวดร่ำอวดรวยให้กับคุณแม่ว่าคุณแม่รวยไม่ไม่ใช่ ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าหลาย ๆ ครั้งที่เราไปปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะอยู่ที่สปปลาว หรือจะเป็นที่เมืองไทยก็ตามนะพี่กฤษเนาะ
ครับ
เราจะเห็นว่าท่านเนี่ยทุ่มเทช่วยเหลือพวกเราเอื้ออำนวยความสะดวกให้พวกเรานะได้ปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ปราศจากค่าใช้จ่ายทั้งอาหารการกินที่พักที่อยู่ที่อาศัย
ครับ
คือแม้กระทั่งผมบอกตรงนะผมได้ยินเรื่องราวมาพี่กิต
อือฮึ
บางคนอันนี้อาจจะอันนี้กระซิบเนาะกระซิบแต่เสียงดังนิดนึงแล้วกัน บางคนที่มีปัญหาหรือเดือดร้อนหรือแบบจริง ๆอ่ะแล้วถ้าท่านรู้ว่าท่านช่วยแล้วเป็นประโยชน์จริง ๆอ่ะท่านรับพิจารณาด้วยพี่กิต
อืมครับผม
คิดดูว่าหัวใจคนที่เป็น มันต้องพระขนาดไหนอะถูกป่ะ
อ่าเป็นผู้ให้ที่แท้จริง
ถูกไหมเออผมผมรู้ลึกขนาดนั้นว่าท่านเนี่ยช่วยขนาดนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงพาทุกคนมาดูว่าอาจจะมี
ครับ อือฮึ
question mark หลาย ๆ คนถามว่าเฮ้ยท่านเป็นใครอ่ะ แล้วท่านทำธุรกิจอะไรหรือท่านทำอะไรแบบ ท่านทำอะไรแล้วท่านถึงมีกำลังจะช่วยเหลือคนในขนาดนี้ หรือมีอะไรอย่างอื่นที่มันไม่โปร่งใสหรือเปล่านี่แหละครับ
ครับ
ผมจึงพาคุณผู้ชมครับ
เออ มี มีคนหนึ่งเขามาตาขวาเขาว่า
เออ ครับ
มี เอ่อ เงินสีเทาเอาไปสร้างศาลาอะไรอะ
อืม
เออ
เขาพูดสีเทามันคืออะไร
สีเทาคือความไม่โปร่งใสอ่ะ <laughs> แบงค์
<laughs> เราเลย
พัน
เก็บเล็ก เก็บเล็กโฮมน้อย
เออครับ
เอ่อ ไปสร้างไปช่วยกัน
เออ ครับ
คือใจแม่เนาะ เว้าถึงเรื่อง เรื่องว่าอยากให้รู้ถึงความจริง สิ่งที่มีจริงก็คือธรรมะนี่มีกับทุกคนเนาะและคนจริงมีความจริง
ครับ ครับ
สิ่งที่มีมันบ่แม่นมากมายหลวงหลาย
ครับ
มันเล็กๆน้อยๆหนึ่งดอก แต่ว่าบ่อยากให้มายึดว่าทำธุรกิจปฏิบัติธรรมบ่ได้ ทำธุรกิจบรรลุมรรคผลบ่ได้นะ
ครับ อืม
และหลายคนเข้าใจว่าถ้ายังมีธุรกิจเป็นคนบ่ปล่อยบ่ว่าง อย่าเว้าแบบนี้เนาะ
อ่า ครับ
บ่อยากให้ เอ่อ หลายๆคนบ่อยากให้ ส่วนใหญ่หรือทุกคนนั่นแหละเอาคำนี้ไปเป็นตัวปิดกั้น
อืมครับผม
คือเฮาทำธุรกิจมันก็เป็นเรื่องดีแต่ต้องทำให้ดี
ครับ ครับ
ทำธุรกิจในทางถูกสอบระเบียบกฎหมายแต่ทำบ่ได้เบียดเบียนตนเองบ่ได้เบียดเบียนผู้อื่นบ่ให้มีปัญหาเอ่อเป็นเรื่องเป็นราวกับฝ่ายซื้อฝ่ายขาย
ครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องถูกต้อง
นี่แหละครับทุกคนครับผมพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยเพื่อสร้างความมั่นใจให้รู้ผมเองก็บอกตรงนะผมก็ไปเจอที่ตากฟ้าเจอความประทับใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจึงเดินทางมาที่สปป.ลาวด้วยตนเองเพื่อมาดูว่าท่านคือของจริงจริงๆหรือเปล่า คุณผู้ชมครับการที่เราจะเชื่อหรือการที่เราจะศรัทธาการที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องเชื่อและศรัทธาด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรนะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ไม่เท่าตาเห็นใช่
สิบตาเห็นไม่เท่ากับ
ไม่เท่ามือคำ
มือคลำวันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยพร้อมด้วยทายาทพร้อมญาติธรรมอีกหลายท่านเนี่ยครับอยากให้มีเบื้องหลังดูว่ายืนดูผมพูดเนี่ยเยอะขนาดไหน <laughs> นะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูแล้วมาเห็นแล้วด้วยนะครับนี่คือสถานที่ที่เราเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยแล้วก็เอาแบ่งสรรปันส่วนบางส่วนเนี่ยไปช่วยเหลือผู้คนมันจึงไม่แปลกเลยที่ท่านทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็มีคนศรัทธาท่านได้เยอะมากขึ้นแม่พระครับผมจะขอเข้าไปเยี่ยมชมข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้
ผู้ชมครับวันนี้เราได้เจอกับไกด์สาวสวยนะครับ ชื่อน้องนีวันอ่าแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน แปลว่าสวยมากเอาอย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวน้องนีวันจะเป็นผู้นำทางเราไปดูว่าที่บริษัท วัสดุก่อสร้างคือจำหน่ายวัสดุก่อสร้างหลากหลายเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะได้เห็นกันว่าเออหน้าตาเป็นยังไงอะไรไงว่าให้รู้ว่าหนึ่งบดินทร์มาถึงจริงทุกคนมาถึงจริงเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยนะ เผื่อจะเนาะเราเดี๋ยวเราซื้อซื้อ
ปูได้สองลูก
ซื้อปูนทั้งสองลูกบินข้ามกลับเมืองไทย <laughs> ไม่ใช่วัสดุก่อสร้างอย่างเดียวนะมีวัสดุแบบ
เครื่องมือ
เป็นเครื่องมือเครื่องมือเกษตรอะไรเงี้ยเนาะครับอืมใช่ใช่เครื่องมือช่างอะไรอย่างงี้ อืม ทำ
เครื่องไฟฟ้า
แล้วแล้วแล้ว
พัดลมด้วยนะ
อ๋อมีพัดลมแล้วแล้วน้องนีวันอยู่ที่นี่ร้านนี้นานยัง
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วโอ้โหของจริง สินค้านี่เอามาจากไหนครับ
จากฝั่งไทย
จาก
ไทยเวียดนาม
ออกมาจากไทยเวียดนามด้วยอืม
บ้านเราเนี่ย
ครับ อ๋อมาจากไทยเวียดนาม
เครื่องโม่
เครื่องซอยเออเครื่องซอยมันเออเขาจะหั่นหั่นมันอย่างเงี้ยเนาะเออเขาจะหั่นหั่นออกอ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้ขายเครื่องละเท่าไหร่อ่ะอันนี้ห้าพัน
สิบห้าล้าน
สิบห้าล้าน โอ้สิบห้าล้านครับคุณผู้ชม เครื่องหนึ่งเป็นเงินไทยเท่าไหร่ สิบห้าล้านพี่กิตอยู่ไหนพี่กิต <laughs> พี่กิตพี่กิตคำนวณเร็วมากลบสันสันลังคะอันนี้
แปดสิบห้าพัน
ม้วนละแปดสิบห้าพัน ร้อยกว่าบาททำไมมันถูกจังอ่ะ โอ้ ทุกคนท่านทำธุรกิจที่กว้างหลากหลายมากไม่ได้ทำแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับท่านครบวงจรเลยอ่ะเป็นโฮมโปรบ้านไทยเมืองไทยเลยเนาะครบครบวงจรเลยที่นี่ที่เดียวเอ๊ะร้านร้านร้านเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างของของที่เซกองนี่มีเยอะไหมครับ
สี่ห้าน
สี่ร้านอ๋อ
จ้ะ
มีร้านวัสดุก่อสร้างที่เซกองสี่ร้านอันนี้ไม้อัด
ไม้อาร์ตเก้ามิลแสนแปดสิบห้าตัวนี้สิบห้ามิลสามแสนเจ็ดสิบห้าที่พวกเคยโครงการคว้าเขาสั่งตัวนี้
อ๋อ อ๋อครับ
มีแต่งานโครงการจึงใส่ตัวนี้
อ๋อแล้วอันนี้เรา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 
ตัวนี้เขาเฮ็ดแคมป์อยู่ชั่วคราว
อ่า
แบบเขามาเฮ็ดโครงการ
เรารับเรารับมาจากไหน
จากประเทศไทยตัวนี้
อ๋อเหรอ ครบวงจรเลย
อันนี้อันนี้กี่ล้าน
แปดล้านห้า
แปดล้านห้า
นี่ดูดูดูสองเฮียนั่นเขาไปคุยกันเรื่องเหล็กเส้น เนี่ยดูดูดูเรื่องเหล็กมันมีหลายเกรด
อ่า
เราก็จะแนะนำให้เขารู้เลยว่าเกรดไหนเป็นเกรดไหน
อ่า โดยคือโครงการเขาจะบุนะว่าเด็กสิบเต็มเขาก็สิบอกว่าสิบเต็มก็คือเต็มโหลดบ่เต็มเขาก็บ่เอาให้ยกตัวอย่าง
อืม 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 อ๋อ
ตัวนี้เขาเอิ้นสิบบ่เต็ม
สิบบอเต็ม
โดยก็คือเจนน้อย ตัวนี้เป็นเด็กสิบเต็มพวกโครงการเขาสิฮู้ถ้าเอาไปผิดสเปกอะโครงการก็บ่ได้มาตรฐานเฮาก็เสียลูกค้า
อืม อืม มันก็ไม่ได้เออเขาก็ไม่ได้ปัญหาเราก็เสียลูกค้าไปเลยแล้วโครงการก็มีปัญหาด้วยโอ้เนี่ยน่ารักมากดีถูกต้อง
อ่า ตัวนี้เด็กสิบสองเต็ม
อืม
ตัวนี้เด็กสิบหกของ เค พี เอส เป็นโรงงานของคนลาว
อืมครับ นี่สต็อกปูนซีเมนต์อยู่ตรงนี้ สต็อกปูนซีเมนต์
อันนี้ปูนยี่ห้ออะไรฮะ
อืมผมขึ้นรถคันนี้ได้ไหมอะ
ยี่ห้ออะไร
ทุกคน
อันนี้ปูนก่อนแรก อันนี้ไทยวัสดุ
เออ
อ่าปูนสร้างลาว
ใช่มันร้านใหญ่มากเออร้านขออนุญาตได้ไหมผม
ของลาวใช่ไหมฮะ
โดย
อ๋อ อันนี้ปูนลาวนะฮะ ผลิตที่ลาว
เพราะปกติก็คือเวลาสั่งเยอะๆทางนี้ก็เพียงรับออเดอร์
เออ เออ
แล้วก็โทรไปที่บริษัทใหญ่ก็
รถไปเลย
อ๋
ส่งได้เลย
บ่ลง
อ
อันนี้แค่ให้เราเห็นเท่านั้น
สู่หาด
อ๋อไม่
พอ
มีแต่โซ่ขั้นว่ามีโครงการก็เอาขั้นไปเลยไปลงสนาม
อ๋อคือเราไม่ได้เอาปูนมาสต็อกไว้ที่นี่
บ่ไว้หาดเออ
ให้เห็นแค่นี้ว่ามี
อ๋อ
คือคือเล็ก
เท่านี้
อ๋อ
กับบ่ได้สต็อกสต็อกซ้ำนี่
เหล็กก็อ๋อแต่ให้รู้เป็นตัวอย่าง
ออเดอร์มากอะไปเป็นคัน
อ๋อให้ดูเป็น
ถ้ามาก็เอาตั๋วไปเลยฮะ
อ่า
อ๋ออ๋อครับ
ตั๋วส่งไปเลยที่โรงงานเลยที่
เออไปเอาที่โรงงานเลยโอ้งั้นสมัครเป็นพนักงานโฟล์คลิฟต์ที่นี่ดีกว่างานไม่หนักเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ ไม่เคย <laughs> พ่อเคยขับเหรออ๋อเหรอโอ้ พนักงานเขาเก่งอ่ะพนักงานเขาเก่งไม่แปลกเลยที่ออเดอร์เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือจะเป็นคุณลูกคือเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขาทักทายคนที่มาติดต่อมาอะไรดีแล้วก็ให้ข้อมูลได้ครบถ้วนมากการให้ข้อมูลเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคนที่ทำการขายหรือทำธุรกิจจะรู้ดีว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะการที่เราสื่อสารพูดคุยกับทางลูกค้าด้วยด้วยจริงใจนะด้วยความจริงใจด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วก็อยากให้เขาได้สิ่งที่เป็นวัสดุที่ดีที่สุดใช่ไหม คุณผู้ชมครับหลายๆเหตุผลที่ผมเชื่อว่าความเป็นชาวโลกธรรมดาของเรานะพี่กิตเนาะแล้วก็ทุกๆคนวันนี้ผมหนึ่งบดินทร์พร้อมด้วยกับไม่ว่าจะเป็นพ่อศรีพี่ประหลัดนะครับแล้วก็พี่กิตอาจารย์ดำพ่อสุรพลเจกอยู่ป้าอบแล้วก็เฮียจัวเฮียบุญชัยแล้วพ่อบุญลือนะครับแล้วก็พ่อถาวรนะครับซึ่งวันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูว่าสิ่งที่ท่านมีกำลังกายกำลังใจเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือนี่ครับด้านหลังเรานี่ครับ ด้านหลังคือร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง เป็นของแม่พระแล้วก็ทางเครือญาติของท่านที่ดูแลกันอยู่การที่เรามีพร้อมเนี่ยมันคือโอกาสที่ดีกว่าที่เราจะช่วยเหลือผู้คนและที่ท่านมีก็ไม่ได้แปลกเพราะว่าท่านเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วว่าตั้งแต่แปดขวบเจ็ดขวบท่านทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวดูแลพี่ด้วย
ช่วยพ่อช่วยแม่
ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยพี่ด้วยนะฮะ
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง
ครับผมเลี้ยงพี่น้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
เลี้ยงน้อง
คุณผู้ชมครับเรื่องแบบนี้เนี่ยเราฟังแม่พระแล้วเราต้องคิดตามไปด้วยเนาะว่าเอ๊ะคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้จะช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยมันมันต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการที่เราจะลุกขึ้นมาช่วยเหลือคนอย่างที่อย่างที่ท่านทำได้เป็นตัวอย่างเนี่ยทั้งในสปป.ลาวและในไทยด้วยเนี่ย
เออ
มันมันไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยง่ายๆหนึ่งในหลักฐานก็คือนี่นะครับธุรกิจของท่านมุมของพี่กฤษล่ะครับ
ครับ
ที่พี่กฤษก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันเป็นคนที่สร้างองค์กรตัวเองเป็นคนที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันพี่กฤษฟังเจตนาของแม่แล้วก็คำอธิบายของแม่แบบเนี้ย
ครับ ครับ
พี่กฤษรู้สึกยังไงอยากจะมอง
ก็ส่วนหนึ่งก็รู้สึกประทับใจเนาะเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยคนทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีข้ออ้างในการดำเนินธุรกิจว่าไม่มีเวลาไปปฏิบัติธรรมหรือไม่มีเวลาไปช่วยเหลือสนับสนุนผู้อื่นนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือไม่ได้ทำธุรกิจอ่ะถ้าเรามีโอกาสก็ควรจะรีบเร่งเพื่อพัฒนาตัวเองนะให้เขาเรียกว่ามีโอกาสเข้าถึงธรรมะนะเข้าถึงธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะโดยวิธีต่างๆแล้วก็การเรียนรู้เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะเข้าถึงหลักธรรมคำสอนที่องค์พระศาสดาได้เคยให้คำสอนไว้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนทำงานหรือคนว่างงานหรือคนตกงานนะฮะหรือจะเป็นนักบวชอะไรก็แต่เนี่ยคือเมื่อเราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสิ่งที่เราควรทำก็คือศึกษาธรรมะแล้วก็ปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมะเพื่อนำโอกาสดีๆอย่างนี้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นๆได้เข้าถึงเพราะ
อืม ครับ อืม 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 อืม
ถ้าเราทำแบบนี้ได้จะทำให้โลกมีความสันติสุขเขาเรียกว่ามีโอกาสแล้วมีการแบ่งปันเป็นผู้ให้คนมีธุรกิจเมื่อทำธุรกิจเติบโตประสบความสำเร็จก็สามารถที่จะนำสิ่งที่มีอยู่ไปเอื้อเฟื้อเจือจุนให้กับคนที่ด้อยโอกาสหรือนำโอกาสต่างๆเนี่ยไปให้คนที่ยังไม่มีโอกาสสร้างธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเกิดมาอยู่ในอาชีพอะไรมีหน้าที่อะไร ที่สำคัญก็คือต้องไม่ห่างธรรมะ
อืมโอ้ชอบคำนี้มากเลยเนาะ
ครับ ครับ
คนหลายๆคนมักมีข้ออ้างนะแม่นะครับผมเองนะครับเฮียบุญชัยชวนผมมาเนี่ยเพื่อทำความเข้าใจกับแนวทางปฏิบัตินะไม่ต่ำกว่าสองปีไอ้นี่ก็เออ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 ปิดกั้นอยู่นั่นแหละครับกว่าจะมาถึงวันนี้กว่าที่เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะมีโอกาสได้เจอเนี่ยมันดีขนาดไหนป้าอบก็ตามแล้วตามอีกเมื่อไหร่น้องหนึ่งจะมาเมื่อไหร่น้องหนึ่งจะมาแล้วแล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไปถึงสองปี อะไรอย่างเงี้ยผมผมผมว่านี่คือเป็นเป็นสัจธรรมเป็นความเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของการมุมมองของการทำธุรกิจนะครับ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเราตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรมเป็นมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยครับ มันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นการเรียกร้องเงินอย่างเดียวนะครับบางทีเราอาจจะเป็นเงินธุรกิจของตัวเองนะครับ หรือช่วยด้วยใจไม่ได้มีการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะมีญาติธรรมต่างๆนำอาหารอะไรมาเลี้ยงไงครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่ว่าเราจะไปรวบรวมเงินมาเป็นของเรานะครับ ตรงนี้อยากให้มุมมองว่าเปิดให้กว้างตรงนี้นะครับ
ซึ่งคนดูซึ่งคนดูเนี่ยอาจจะมี question mark หรืออาจจะตั้งโจทย์
ใช่ใช่
ที่มันเป็นในทิศทางที่เป็นลบอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ จริง ๆ แล้วเราต้องมองให้กว้างนะครับ ดูจากเจตนาของพระแม่ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับนะครับ ผมก็จริง ๆ แล้วคือผมชื่นชมนะเพิ่งมาครั้งแรกก็ชื่นชมนะครับตรงนี้ครับ
ครับ อันนี้คือพี่ประหลัดกรนะมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มาพร้อมกับหนึ่งบดินทร์ที่กรุงเทพนะครับ ก็มาสัมผัสครั้งแรก ก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับพี่ประหลัดก็ไม่ได้รู้จักแม่พระมาก่อน ไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังใดๆทั้งสิ้น แต่ได้มาผมพาพี่ชายมาดูเลยว่าไปกับผม มาดูความเป็นจริง มาดูแบบว่าสดๆกันเลย ไม่มีการเตรียมนี่ครับไม่มีใครรู้อะไรมาก่อนล่วงหน้า มาถึงตรงนี้ก็เดินกันคนนี้เราฟังกันตรงนี้ดูกันตรงนี้ เห็นในสถานธรรมที่ท่านทำคำพูดคำสอนที่ท่านสอนเนี่ย หลักพระพุทธศาสนาท่านสอนยังไง ท่านก็หยิบเอาเหล่านั้นมาสอน ที่สำคัญไม่ต้องคือไม่ต้องงงกับภาษาบาลีอะไรเงี้ยคือมันมีหลายเรื่องมากที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ว้าวอ่ะเนาะแล้วก็คนไทยหรือหลาย ๆ คนรวมถึงสปปลาวน่าจะได้มาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวมีมีพ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ของเราพ่อศรีวรน่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่ตรงนี้มุมกล้องเห็นไหมฮะแต่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตขยับพ่อมาตรงนี้เนาะอืม
ผมก็อยากจะมาดูต้นตอที่ เกิดขึ้นจากแม่พระนะครับ แม่พระ
ช่วยคน
แม่พระที่ช่วยคนได้ สามารถสร้างสถานอะไรปฏิบัติธรรมที่ตากฟ้าใหญ่โตมโหฬารนะครับ ที่นี่มันก็ดูใหญ่โตนะร้านค้าเป็นร้านค้าร้านก่อสร้างใช่ไหม
ครับแล้วไม่ใช่ร้านเดียวด้วย
อ๋อมีหลายร้าน
ท่านมีธุรกิจอย่างอื่นด้วยที่เราไปเห็น
มีธุรกิจร้านทองด้วยโรงแรมด้วยใช่ไหม แล้วก็ ร้านก่อสร้างด้วย
ขนส่ง
บริษัทขนส่งด้วยครับก็
หายค่าแข่งใจยัง
หายแคลงใจแล้วทีแรกก็ครับแคลงใจมันไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะจะหลอกลวงหรือเปล่าอันนี้นะ
วันนี้วันนี้โดนหลอกไหม
วันนี้ไม่หลอกแล้วครับเห็นเต็มตาแล้วครับเต็มใจแล้ว
โอเคครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับแม่พระแล้วก็ พ่อพระด้วยเนาะ ขอขอบคุณที่ให้โอกาสพวก ที่ยังเดินหลงทางอยู่นะครับ ให้ได้ไปพบกับสิ่งที่เอ่อ ที่ถูกต้องนะที่ถูกต้องที่เป็นธรรมที่เป็นกลางนะครับ ที่ดีที่สุด
โอ
นะค้รับที่ดีที่สุดเนี่ยแต่แต่ก่อนก็มัวหลงนะจนกลัวเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
สา
เพิ่งไปเจอที่เนี่ยตากฟ้ามีพวกคุณหนึ่งกับ
ตอนนี้มาถูกทางไหมครับ
มาถูกทางไม่ได้หลงแล้วครับ ไม่หลงครับ จะจะไม่ไปไหนแล้วครับ จะขอมอบ จิตใจไว้ที่นี่แหละครับ จิตใจแล้วก็ไอ
โอ้
จิตใจและความรู้สึกของตัวเองนะครับ แล้วก็ จะขอมอบไว้กับแม่พระแล้วก็ที่ที่ตากฟ้าด้วยครับ
โอ้ ย รับ
ที่ตากฟ้านครสวรรค์นะครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์รับเต็มหัวใจ
และทุกๆคนด้วยครับ
ครับขอบคุณพ่อศรีวรครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุครับ ทุกคนเราจะต้องเดินทางไปจากตอนนี้เราอยู่ที่จุฬานะครับแขวงเซกองเราจะมุ่งหน้าไปที่เวียงจันทร์สปป.ลาวครับใช้เวลาเดินทางประมาณสิบชั่วโมงด้วยรถยนต์นี่แหละครับที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นี่ครับคือความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาธรรมของหนึ่งบดินทร์อริยพัฒน์และ สายญาติธรรมจากสปป.ลาวและประเทศไทยรวมถึงหลายๆประเทศด้วยนะครับ นี่ครับทุกคนเรามาแวะทานอาหารที่ร้านไก่ย่าง โอ้โหไก่ย่างน่ากินไม่แพ้เมืองไทยเลย นี่ไก่ย่างที่สปป.ลาวนะครับ เขาบอกว่าน้ำพริกนี้อร่อยมาก น้ำพริก เหมือนน้ำพริกแบบ พริกพริกป่นผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กำลังจะ
ที่นี่ก็เรียกน้ำพริกจิ้มแจ่ว
น้ำพริกจิ้มแจ่วเมื่อกี้มีบอกว่าจิ้มกับไก่ย่างอร่อยมาก ครับเออเขาหอมหอมพริก พริกขั่วเหรอ หอมมาก เนี่ย
พริกขั่วพริกเผาแบบ
น้ำปู น้ำปูเลย
น้ำปู
น้ำปูน้ำปูน้ำปูที่เรา น้ำปูบ้านเราเหรอ อืมเหรอใช่ไหมใช่ไหมครับ